สวัสดีครับ วันนี้ช่องสองเฒ่าเข้าครัวผมจะมา
โอม
ทำสูตรหมูปิ้งสูตรโบราณนะครับ หมักหมูครับหมักหมูเด้อมื้อนี้เดี๋ยวจะได้ขอติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวสิหมักหมูให้เบิ่งครับสูตรโบราณเด้อ
โทษ
ขั้นตอนแรกเขาเริ่มหมักเลยนะครับขั้นตอนแรกนี่เขาเอาน้ำตาลทรายลงก็ได้ น้ำตาลอันนี้ผมใส่หมูหาโลกว่านะครับน้ำตาลทรายประมาณครึ่งครึ่งโล น้ำตาลทรายลง ครับน้ำตาลทรายประมาณนี้ครับสี่ขีดกว่าๆครับไม่ต้องถึงห้า แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนี่ก็ใส่น้ำตาลดอกดอกกุหลาบครับกุหลาบแดงก็ได้เพราะว่ามันแซ่บ
จะไปว่าว พี่อ้วน
น้ำตาลปี๊บด้วยครับเด้อน้ำตาลปี๊บนี่ใส่ครึ่งโล ต่อหมูหกโลครับห้าห้าโลกว่าหกโลครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือ
อย่าเด้อ
เกลือนี่ใส่ประมาณนี้นะครับ ประมาณจะช้อนครึ่ง ครับช้อนช้อนครึ่ง แล้วก็ตามด้วยชูรส หน่อยนึงครับไม่ต้องหลาย หน่อยเดียวนะครับเด้อ แล้วตามด้วย ซอสฝาเขียวครับฝาเขียวนี่กะประมาณ สามสามขวดนึงนี่ได้สามเทียครับขั้นขั้นมาหกโลแล้วครับบีบลงไปเลย ก็ลงเต็มถ้วย อันนี้คือสูตรหมูปิ้งโบราณนะครับ จะได้ก็ฝากช่องสองเฒ่าเข้าครัว ลุงต๊อดป้าพรเลยนะครับลุงต๊อดป้าพร ฝากติดตามเลยนะครับ อันนี้ก็นมนะครับนมนี่กะประมาณจากครึ่งถ้วยแบ่งครับ
ว่า
นมนี่นมนะครับใส่ครึ่งถ้วยแบ่ง แล้วก็นี่น้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอยนี่กะประมาณขั้นถ้วยแบ่งนี่ก็ใส่ใส่ประมาณจาก อ่า ถ้วยครึ่งนะครับ มันจะพอดีครับผม แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี่ประมาณสอง สองถ้วยแบ่งนะครับ ที่เขียวว่าพอดี ตามด้วยซีอิ๊วหวานนะครับ จะได้ก็ฝากช่องกันนะครับเด้อ สองเฒ่าเข้าครัวลุงต๊อดป้าพรครับ
นะ
กำลังเปิดช่องใหม่
ต้องปลาคอยหรอก
ฝากติดตามด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็คน ปรุงเครื่องปรุงเข้ากันก่อนครับ น้ำมันพืช
บ่แม่
อันนี้เขาปรุงเครื่องปรุงกันนะครับเดี๋ยวก็ตามเพราะเครื่องปรุงน้ำตาลยังแตกแล้ว ค่อยใช้น้ำมันพืชนะครับ อันนี้ผมมือผมล้างดีแล้วเด้อบ่ได้ใส่ถุงมือ คนเครื่องปรุงดีค่อยตามด้วยน้ำมันพืชนะครับลงทีหลัง น้ำมันพืชนี่มันซอยให้นุ่มครับแป้งมันก็ใส่นิดนึงเพื่อความนุ่มของหมูนะครับ เป็นสูตรโบราณนะครับ จะเฮ็ดไปแล้วก็สิเอาไปขายร้านนะครับยามเช้าเดี๋ยว ต่อไปสิวิสิไปถ่ายรีวิวร้านให้เบิ่งนะครับยามเช้าขายกับข้าวหมูปิ้ง ขายหลายอย่างอยู่ครับเนื้อโคขุน แอปปลาแอปปลาดุก แอปหมูต้มแซ่บแกงอ่อมขายหลายอย่างอยู่ครับยามเช้าอย่าไปเฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อมื้อนี้ เฮ็ดสูตรหมูปิ้งให้เบิ่งก่อน พอน้ำตาลมันแตกแล้วครับเครื่องปรุงมันแตกแล้วเนาะเราลงน้ำมันพืชหน่อยหนึ่ง ลงเพื่อน้ำมันพืชให้ความนุ่มนุ่มของหมูครับ ลงนิดเดียว เมื่อคนเข้ากันดีแล้วเราก็พร้อมที่เทลงหมูที่เราหั่นไว้นะครับหมูนี่ผมหั่นไว้แต่เมื่อเช้าแล้วครับกับมันแข็ง อันนี้พร้อมเทลงนะครับ จับเทเลยครับ เทปื๊ดลงไป นี่ครับนี่เทแบบนี้นะครับ เขาเขาได้ตามนี้แล้วเขาเทน้ำลงไปเรียบร้อย เขาก็จะเริ่มข้นนะครับตอนนี้ คนให้มันเข้ากัน ดีๆนะครับ คนไปเรื่อยๆ ขั้นตอนต่อไปขั้นคนเสร็จแล้วขั้นหมักดีแล้วเข้ากันเนื้อเข้าเนื้อดีแล้วก็เขาก็ลงแป้งมันหน่อยนึงแป้งมันนี่มันจะมีผลประโยชน์กับประโยชน์กับซอยให้หมูมันนุ่มนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปพิษตู้เย็นไว้ประมาณ เข้าช่องช่องตู้แช่ประมาณสอง
ตู้ธรรมดาตู้ธรรมดาหรือตู้แช่หยังหมู
สองชั่วโมงครึ่ง เออ เข้าช่องตู้ธรรมดาครับผมตู้แช่ พอคนปุ๊บ คนเข้ากันจังน้อยแล้วค่อยตามด้วยซอสหวานนะครับซีอิ๊วหวาน ใส่ให้มันได้สีสันซื่อครับ ใส่ซีอิ๊วหวานลงไปหน่อยนึง เพราะมันมีสีสันนะครับ เรียบร้อยแล้วคนดีๆนะครับ พยายามนวดหมูให้นุ่มๆเขานวดได้หลายปานใดคันหมูสินุ่มนุ่มหลายส่ำนั่นแหละครับ เขานวดดีๆนวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวต่อไปก็สิเฮ็ดคลิปอาหารให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ บ่ว่าไทยกินอีสานเหนือฝากติดตามด้วยนะครับเด้อ พี่น้องใต้เหนืออีสาน กรุงเทพไทยก็ติดตามนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจเด้อสองเฒ่าครัว ช่องลุงลุงต๊อดป้าพรครับผม นี่พอคนเรียบร้อยแล้วก็หมูนุ่มแล้วก็ใส่แป้งมันหน่อยนึงนะครับ ใส่แป้งมันแล้วก็ถือว่าสำเร็จ แป้งมันคลุกเข้าให้เข้ากันดีๆ แป้งมันนี่ก็บ่มียี่ห้อนะครับแป้งมันธรรมดา ยี่ห้อหาย มาใส่ใส่บ่หลายครับใส่เพราะว่ามันหนืด เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยเรียบร้อยแล้ว พอคนได้ที่แล้วเขาก็ใส่ภาชนะเข้าตู้เย็นไว้นะครับแช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงเฮ็ดให้มันนุ่มแล้วค่อยออกออกมาเสียบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเด้อนี่สูตรหมูโบราณไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้นะครับขอบคุณครับฝากช่องนะครับสองเฒ่าเข้าครัวด้วยครับเด้อลุงต๊อดป้าพรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ